สวัสดีครับอยู่กับช่อง PEE RELAX นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาขายมอไซค์
ใช่ที่ไหนแล้ว
ไม่ใช่เหรอพี่
ช่องเนมมี่ตัวจี๊ด
โอเคโอเคมาพี่ช่องนะมาพี่ช่องวันนี้เรามาทำอะไรกันนะพี่
นั่นเดี๋ยวมาทำอะไร
พี่เห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็โชคไง
กระบอกโช้คจักรยานวันนี้เราจะมาโมโช้คจักรยานกัน
จักรยานอะไรใหญ่ขนาดนี้
เอาจักรยานพี่ลองดูชื่อรุ่นดิ เนี่ยโชว่า
เล่นไปเรื่อย
โอเคเข้าเรื่องแล้วครับอันนี้จะเป็นกระบอกโช้ครถสูตรนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่น CBR
ฮะ
250
CRF CRF 250
อันนี้จะเป็น CRF 250 นะครับพูดผิดนะครับเมื่อกี้ CBR กับ CRF มันต่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นรถสูตรเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาโม ไอ้ไส้โช้คกันใหม่เนาะ มีคนสั่งให้เรามาโมโช้คแบบโดยเฉพาะเลยวันนี้ใช่เนาะ
ใช่ ใช่
แล้วคนทำไปไหนวะ
ไม่รู้
แล้วไม่ใช่เราทำ แล้วถามว่าทำได้ไหม
ได้
ได้ ทำได้กับทำเป็นมันเหมือนกันไหมพี่
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนใช่ไหม กูจะเริ่มยังไงดีวะเนี่ย
นั่นดิ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาประกอบซีลกันนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้อง
เอาน้ำมันมาแต้มๆทา
หล่อลื่นหล่อเลี้ยง ใช่
ให้มันแบบว่า ยังไงมันก็ต้องมีอะไรหล่อเลี้ยงอ่ะ
ใช่หล่อเลี้ยงหล่อลื่น
ใช่ เดี๋ยวให้น้องพีเป็นคนใส่
ใช่เดี๋ยวดูก่อนถูกด้านปะวะ
เอาละครับทุกคนผมอยู่หลังกล้องดูดิจะรอดไหม
น่าจะรอด
คนทำอยู่หลังกล้อง
คนทำให้เป็นอยู่หน้ากล้อง
ความจริงต้องให้ผมไปถือกล้องนะจริงๆแล้ว
เอาละครับทุกคนระหว่างคนขายรถกับคนตกปลา ผลออกมาจะเป็นยังไง
ประสบการณ์ครั้งแรกครับต้องบอกเลยว่าไม่เคยทำมาก่อนนะฮะอันนี้โอ้โห
ใช่เหมือนกันครั้งแรก
ใช่แต่ไม่ต้องกลัวประกอบผิดนะครับเพราะว่าเรามีตัวช่วยไง
เรามีไอเทมพิเศษ
ใช่เขาเรียกว่าใช้การนางฟ้า
แอปแดงเหรอ
ไม่เกี่ยวเนาะ
เล่นเกมมากเกินไป
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเสร็จแล้ว
ผมประกอบได้
ใส่ไงวะ
โอเคครับชิ้นแรกเราก็เริ่มประกอบเลยนะครับนี่ครับเป็นชิ้นตัวนี้ครับ
เอาละทุกคนใส่วันนี้เสร็จพรุ่งนี้นะ
เอาละครับ มันติดอะไรวะ
เออ
นี่ครับอยู่แล้วชิ้นแรก มันติดตรงนี้เนาะ
ใช่
เราเทปมันกันหน่อย
การคุม
โอ้แล้วอันนี้ยังโป่งเลย โอเค
อ่ะใส่ทีนี้
โอเคขออนุญาตทาล้อลื่นแป๊บนึงนะมันเหมือนจะหนืดๆนิดนึง
น้ำมันอะไรเนี่ย
น้ำมันหมูครับ
ฮะ ไม่ใช่โอ้โห
ได้ไหม
นี่ก็พูดไปเรื่อย
ไม่ได้หรอมันเหมือนน้ำมันหมูเลยพี่ดูดิ
ใส่กิ้งเลยอ่ะ
เราลูดลงนี่เลย
ใช้แรงหน่อย
มันลื่นอะ
<laughs> นี่นะ
โอเค
สวยอ่ะชิ้นที่สอง
เราก็ใส่รูดลงไปเลยนะ
มานะ อันนี้ชิ้นนี้ก่อน
ชึบมา
อ่ะ
อันนี้เป็นแหวน
ใส่นิ้วสิ
ใส่ไป อันนี้เป็นชิมวาลนะครับทุกคน
บูท
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบูทเป็นบูท มา
ลื่นปะมือ
ลื่นพี่ ไม่ได้ลื่นธรรมดานะ
ลื่นมาก
ลื่นมาก ชิ้นต่อมาจะเป็นบูทนะฮะนี่ อันนี้
คมมันอะ
ใช่เหรอ
คมมากเลย
อันนี้พี่เนมเราเลือกแล้วใช่ไหม
ใช่
มันเป็นอะไรนะมันเป็นบูทเหรอ
ใช่พี่รองเท้าบูทนะฮะ
ใส่ไปนา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทาง
สวยงามจัด เข้ากึ๊บ
พอ
เข้า
พอแล้วโอ้โหจะให้กึ๊บไปถึงไหนล่ะ
โอเค ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วโอเคครับต่อไปเราก็ใส่กระบอกโชคกันนะฮะนี่เดี๋ยวดูก่อนผิดด้านปะวะอ๋อไม่ผิดอ่ะ
เอาเยอะ
ไม่ผิดถูกแล้วใส่ไปโลด
อันนี้ถูก โอเค ปึ๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาประมาณ 80% แล้วเนาะเมื่อกี้เราใช้การนางฟ้า
ยังไม่ได้ครึ่งเลย
อ่ะฮะ
ใช่เหรอเมื่อกี้เราใช้การนางฟ้าไป
ใช่
<laughs> วาบมาถึงขั้นตอนไหนนะ
โอเคแล้วก็ต่อไปก็อันนั้นขั้นตอนนั้นเสร็จแล้วตอนต่อไปแล้วก็ทำไส้ใน
อันนี้คือไส้ไหน
ใส่ใน
อันนี้เหรอ
ใช่
คนอันนี้ถึงขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลอดวาล์วนะครับทุกคน
ใช่แกนมัน
ใส่เข้าไปโลด
จับถุงไว้จับตั้งไว้
เติมทางนี้เหรอ
เติมมาหน่อยอย่าให้หกนะ
พี่อยู่เฉยๆ
เติมโลดเติมโลด
เอาเต็มถังเปล่า
อันนี้คือน้ำมันอะไรน้ำมันหมูพี่ มันไม่เห็นไหลเลย
เออ
เปิดพี่ดูข้างหน้าฝาว่ามันหายไปทางไหน
เพิ่งปิดฝาไว้
ฝา
ลิ้นเหมือน ลิ้นเบียร์เลยอะ
นี่ครับพี่ อันนี้เรากำลังจะเติมน้ำมันหมูนะครับ
ให้ผีท้องร้อง
เฮ้ยไม่ใช่
หิวข้าว
ว่าแต่เสียงเหมือนวะเนาะ
เหมือนน้ำไอ้เนี่ย
เสียงเหมือนตดอะ
พี่เฉยๆเดี๋ยวไปไม่ได้
หมดเลยนะใส่หมดเลยพี่เพราะว่ามันตวงมาพอดี
เดี๋ยวน้ำมันต้น เดี๋ยวมันต้นเกินมันจะออกมา
ส่วนเกินใช่ไหมพี่เหมือนผมเลย
ฮะ ยังไง
เวลาผมรักเขามากอะ แต่เขาไม่รักผมอะเขามีคนอื่นนะผมก็เหมือนส่วนเกินนะ
จนมาเห็นกับตา
จนพอใจเมื่อเจ็บ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วเอ้ยไม่ใช่น้ำมันเครื่อง
มันโชก
น้ำมันโชกน้ำมันโชก
น้ำมันโชก
ก็ถึงขั้นตอน
ค่อย
ถึงเวลาออกกำลังกาย
ที่เราต้อง
ๆลองพุ่งใส่หน้านะค่อยๆดันแล้วก็ดึง
ไล่ฟองอากาศ มันแตกซ่าเลยอะ เป็นเสียงวะ
ต้องค่อยๆ
เสียง โอ้โคตรฟินนะพี่ ก็ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะฮะ
นี่
เดี๋ยวเราลองมาดูความย้วยของโชคกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อย่าดูมันคืนตัวนะ เป็นไง
ลื่นปี๊ดลื่นปี๊ด
เหมือนรถใหม่อะครับทุกคนนี่เหยียบ
เหมือนไอ้ที่สูบลมอะ
เออใช่มันแบบมันเด้งกับดึกดึกแต่อันนี้นุ่มกว่า
อ๋อ
ไอ้นุ่มกว่าเยอะเลยรู้ป่ะเพราะอะไรอะเพราะว่าเราไล่ข้างในใหม่หมดแล้วไงพวกน้ำมันอะไรเงี้ยซินโชกอะ
ไม่ค่อยคืนพอละ อ๋อ
มันได้ของใหม่อะ
เซียนขึ้นมาทันทีทันใด
โอ้โห เนี่ย
ขั้นตอนต่อไป
เหมือนสนุกอะ
ประกอบครับ ประกอบกับ
<laughs> สนุก
ทุกคนแท่งนู้นเสร็จแล้วต้องมาดูแท่งนี้ต่อ อันนี้เขาเรียกอะไรพี
อันนี้เป็นสปริงวาลครับ
มันใหญ่ขนาดนี้เรียกสปริงเฉยๆเหรอ
น่าจะเป็นสปริงคลัตช์
ใส่เถอะจะได้เสร็จ
ไม่ใช่โอเคโอเค
พี่จำนะ
โอเคได้
มือพี่เลือด
หมดเลยครับหมดเลยครับ
มันเริ่มเป็นลูกเป็นอันแล้ว จำแน่นๆนะ
โอเค เดี๋ยวนะ
เอาพี่กดเนี่ยมันจะต้องใส่ตรงนี้ด้วยเห็นป่ะทุกคน อะไร พอแล้วโอ้โห
ไม่แว่นที่ว่าวะ โอเคพี่ทำความสะอาดก่อน
โอเค
สุดยอดโอ้ยเชี่ยเอ้ยแสบตานะ
อย่าละ
เหงื่อเข้าตา แต่ว่า จับแว่นไม่ได้
อย่าพาขับไม่มีแรงหมุนอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้อง
แล้วก็ประสบความสำเร็จ
เฮ้
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เซ็ตโช้คเสร็จกันที่เรียบร้อยนะฮะนี่
นี่ รูปร่างก็จะเป็นสภาพนี้แหละทุกคน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรอมาใส่กับรถเนาะแล้วเราก็เซตอีกที
ใช่
ตอนนี้คือหมุนหนักเป็นหนักแล้ว
ถ้าพี่กดไม่ลงพี่ก็ไม่น่ารอดแล้วอะ
ตึง
ไปเถอะ
ไป อันนี้คือไงดี
เละเทะมาทั้งวันแล้ว
<laughs> เราจะเอายังไงกับมันต่อดี
อ่ะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้นิมด้วยนะคะส่วนใครอยากรู้จักน้องเพิ่มเติมเดี๋ยวนิมจะทิ้งลิงก์ติดต่อน้องไปด้วย ช่องของน้องด้วย
ขอบคุณนะครับ ช่อง PEE RELAX เอ้ย PEE RELAX นะครับผมก็เป็นช่องที่เกี่ยวกับมอไซค์โดยตรงนะครับใครที่ชอบบิ๊กไบค์ฮาร์เลย์ก็สามารถติดต่อได้นะครับมีขาย
เป็น YouTube
เป็นเซลล์ขายรถ
หมายถึงว่าที่พูดเนี่ยช่อง
อ๋อใช่ YouTube
อ๋อรถดีเหรอ จบ ทำอะไรกันอะ
อันนี้กำลัง test warm พี่
โอ้ย เอาละวุ่นวายแล้ว
โอ้โหพี่ได้เฮ้ย
ทำไมเนี่ยจะแข่งกับตีไก่ไง ตีบนบกเนี่ยนะ
เกือบค้าง
ไปหมายจริงเลยดีกว่า